ค่ะวันนี้นะคะ ถ้าเกิดพูดถึง Facebook นะคะทำไม Facebook เหมือนอยู่มานานแล้วนะแต่ยังต้องมาสอนอีกคุณรู้ไหมว่า Facebook อ่ะมีลูกเล่นอะไรเยอะมากแล้ว Facebook เนี่ยมันใหญ่มากนะคะ Instagram ก็ Facebook ก็ซื้อไปนานแล้วนะคะแล้ว Facebook เองเนี่ยพันธมิตรภารกิจของเขานะคะก็คือเริ่มการที่ต้องการที่จะเชื่อมจะเปิดโลกให้กว้างขึ้นแล้วก็เชื่อมต่อนะคะเริ่มจากที่ Harvard นะคะแล้วบอกให้เลยว่าวันนี้นะคะใครที่เล่นโซเชียลมีเดียไม่เป็นอย่างน้อยต้องมี Account Facebook จริงๆนะคะแล้วถ้าบ้านเราอาจจะมี LINE ด้วยนะคะแต่บอกให้เลยว่าแบบมันเชื่อมต่อคนได้ทั้งโลกเลยนะคะแล้วถามว่าทำไมต้องใช้โซเชียลมีเดียนะคะวันนี้นะคะบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะคุณก็สามารถพัฒนาตัวเองมาเก่งโซเชียลมีเดียได้นะคะถ้าคุณเคยรู้จักพี่เอื้อยนะคะรุ่นพี่ในธุรกิจนะคะ60กว่านะคะโอ้โหทำวิดีโอโพสโอ้โหแบบเด็กๆอายเลยจะบอกให้นะคะวันนี้นะคะใครเล่นโซเชียลมีเดียเป็นคุณก็จะรู้สึกว่าอ่อนเยาว์ก็จะไม่แก่ด้วยนะคะเป็นเครื่องมือที่มีคุณค่ามากนะคะสำหรับใช้ในด้านการศึกษาการตลาดและการสื่อสารนะคะ วันนี้มีความสำคัญนะคะคุณสามารถทำธุรกิจโดยใช้โซเชียลมีเดียเรียนหนังสือก็ผ่านโซเชียลมีเดียได้นะคะแล้วก็การสื่อสารอันนี้นะคะสำคัญเลยนะคะถ้าใครเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วไม่อยากมี gap ช่องว่างการสื่อสารกับลูกนะคะคุณต้องเรียนโซเชียลมีเดียให้เป็นนะคะไม่ได้บอกว่าต้องให้ลูกสอนตลอดนะคะเพราะว่าบอกเลยว่าถ้าคุณเก่งเองเนี่ยลูกก็จะแบบว่ายิ่งแบบปลื้มนะคะนึกออกไหมคะ เพราะว่าทำไมมดถึงพูดเคสนี้เพราะว่าเผอิญเพื่อนสนิทมดอะค่ะคือ มดคุยกับลูกสาวเขาอายุ14นะคะคุยรู้เรื่องเลยจนเขาเรียกมดว่าพี่อะค่ะไม่ใช่ว่าเก่งมาก่อนนะคะแต่เป็นเพราะว่ารู้ว่าเราจะต้องปรับตัวนะคะแล้วในอนาคตนะคะการสร้างแบรนด์บนโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะมีความสำคัญในการสมัครงานในอนาคตด้วยนะคะบอกเลยจริงๆว้าวมากนะคะใช่นะคะให้รู้ว่ามีกี่คนในโลกใช้ Facebook นะคะเอาเป็นว่าครึ่งล้านครึ่งประเทศเลยครึ่งประเทศนะคะคนครึ่งประเทศอย่างน้อยใช้ Facebook นะคะเป็นประเทศก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะอันนี้นะคะก็วันนี้นะคะมดจะพูดเรื่องการโพสต์ Facebook น้อยหน่อยนะคะจะพูด Story เพิ่มหน่อยแล้วก็จะพูดถึงไลฟ์บน Facebook นะคะมดเชื่อว่านะคะ Facebook เนี่ยการโพสต์ Facebook น่ะทุกคนนะอาจจะมีการเล่นการใช้กันเป็นบ้างแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะให้เน้นชัดๆเลยใน4เรื่องนะคะก็ใช้หลักนะคะ HIRE นะคะ HIRE นะคะ Help ข้อความของคุณเนี่ยช่วยเหลือใครได้บ้างนะคะ นะคะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ใครได้บ้างนะคะแล้วก็เป็นเรื่องrelationship โทษทีเขียนผิดว่าความสัมพันธ์นะคะก็คือคนชอบดูนะคะความสัมพันธ์ระหว่างแฟนระหว่างพ่อแม่ระหว่างอะไรก็แล้วแต่นะคะคือมันเป็นอะไรที่มันน่ารักอ่ะนะคะแล้วก็ให้ความเขาเรียกว่าให้ความบันเทิงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆหลักของ Facebook มันมีอยู่4อย่างนะคะแล้วก็วันนี้นะคะ มีเทคนิคเพิ่มให้นิดนึงนะคะว่ารูปต้องชัดนะคะคุณสังเกตไหมว่ารูปที่ใช้ชัดๆเนี่ยคุณจะได้รับการสนใจมากกว่ารูปที่ไม่ชัดนะคะแล้วคอมเมนต์นะคะวันนี้นะคะถ้าคุณโพสต์เนี่ยแล้วมีคนคอมเมนต์หลายคนเลยตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะเปิดการมองเห็นนะคะแต่มดจะบอกว่าตัวมดเองอ่ะไม่ได้ให้ความเขาเรียกว่าไม่ได้สนใจคือถ้าคอมเมนต์เยอะเลยแต่เราจะไม่นอยจะไม่กังวลนะคะว่าคนจะต้องคอมเมนต์เยอะนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าเราเนี่ยเราสามารถเราน่ารักเราคอมเมนต์เพื่อนเป็นระยะเดี๋ยวเพื่อนเขาก็มาคอมเมนต์เรานะคะแล้วก็ขนาดต้องถูกต้องนะคะโพสต์ Facebook ก็ไม่เหมือนไซส์ IG นะคะก็คือวันนี้นะคะคุณต้องถ้ายิ่งถูกขนาดยิ่งดีนะคะแล้วก็ส่งความรักให้คนอื่นเป็นระยะนะคะ คุณโซเชียลมีเดียนะคะใช้ในการทำโซเชียลนะคะสังคมปฏิสัมพันธ์นะคะถ้าคุณค่ะคิดว่าตัวเองเนี่ยเอาแต่โพสต์โพสต์แล้วไม่ไปคลิกไลค์ไม่ไปสนใจชาวบ้านเขาเลยนะคะคุณก็อย่าหวังเลยนะคะว่าเขาจะมาสนใจคุณนะคะมันเป็นการที่ปฏิสัมพันธ์นะคะแล้วเราอยู่ในโลกนะคะวันนี้ธุรกิจนูสกินนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเรารักคนนะคะเรารักเพื่อนเรารักมนุษย์มากขึ้นนะคะแล้วกฎ 80-20 นะคะวันนี้นะคะเราไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์แบบว่าขายตลอดเวลานะคะเพราะว่าวันนี้นะคะถ้าคุณขายเยอะๆเยอะๆคุณเห็นของเพื่อนอะขายเยอะๆคุณอยากจะ unfriend ป่ะอยากจะบล็อกป่ะอยากมันก็อยาก <laughs> เพราะฉะนั้นคุณอย่าทำนะคะเอาเป็นว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะคะถ้าเกิดคุณโพสต์15โพสต์นะคะ สมมุติว่าวันละ2โพสต์เอาอย่างนี้แนะนำว่าโพสต์ตรงๆเนี่ยไม่เกิน 3-4 โพสต์ละกันจริงๆแล้วโพสต์ตรงเปี้ยงเลย1โพสต์ชัดๆหรือว่าอ้อมๆเนี่ยเอาเป็นว่าคุณอย่าโพสต์ขายตลอดเวลานะคะก็คือสร้างสังคมแล้วก็ความรักความห่วงใยแล้วก็ใช้หลัก4ข้ออันนั้นนะคะในการทำนะคะทีนี้ Facebook นะคะเราจริงๆเรารู้บ้างอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวโมจะเอาไปต่อเลยทีนี้เรื่อง Story นะคะวันนี้นี่ทำคลิปนะคะมาให้ดูเลยดูกันดีๆนะคะว่า Story เนี่ยนะคะมันสนุกแล้วมันก็เห็นผลนะคะแล้วก็ใช้ให้ถูกนะคะคุณก็สามารถเอาไปใช้จริงๆแล้วอะถ้าคุณอยากขายของอะโมแนะนำว่าใน Story นะคะมันใช้ได้มัน24ชั่วโมงนะคะแล้วมันจะลบแต่จริงๆแล้วอะมันจะมีปุ่มคำว่า Archive เนี่ยนะคะที่คุณสามารถเอา Story เก่ามาใช้ได้อีกนะคะไว้ในอนาคตจะมาเล่าให้ฟังเอาวันนี้เดี๋ยวมดจะสอนการใช้ Story แต่ก่อนที่จะไปเริ่ม Story นะคะ วันนี้โปรไฟล์ Facebook รูปคุณต้องชัดแจ่มสวยนะคะ อย่าเอารูปหมามาขึ้นหน้าปกนะคะ คุณบอกเขานะคะ แล้วตรง bio ของคุณน่ะบอกให้ชัดเจนว่าคุณเนี่ยนะคะทำอะไรนะคะ แล้วเขามาเป็นเพื่อนคุณเนี่ยเขาจะได้อะไรนึกออกไหมคะ แล้วก็คือรูป background ทุกอย่างให้เห็นนะคะ cover photo เนี่ยให้ดูในโทรศัพท์นะว่าหัวไม่ขาดนะคะ เพราะบางทีอะลงในคอมพิวเตอร์แต่หัวขาดก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะก็ นี่นะคะก็คือแล้วก็อย่าลืมใส่ลิงก์ทุกอย่างโดยเฉพาะเรามีเว็บไซต์ของเราเองที่ใส่เข้าไปได้นะคะลิงก์ในการติดต่อนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสอน story นะคะ เริ่มเลยมีเวลาประมาณ คลิปประมาณ 6 นาที โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ โอเคอุ๊บอุ๊บ เดี๋ยวนะคะ ตั้งใจดูนะคะ จะเริ่มแล้วนะคะ เข้าไปใน add story นะคะ add to story ถ้าเกิดปักพิมพ์ตัวหนังสือเนี่ย คุณพิมพ์อะไรไปก็แล้วแต่นะคะ เลือกพิมพ์เข้าไปต่อ แล้วคุณก็เลือก background ได้ เปลี่ยนสีได้นะคะ เสร็จแล้วคุณก็กดดันมุมขวาบนนะคะ แล้วกดปุ่มสีฟ้านะคะ share to story นะคะ continue editing สีฟ้านะคะ แต่นี้มดจะโชว์หลาย ๆ อย่างนะคะ สมมติอันหลังเนี่ยใส่เพลงนะคะ คุณก็สามารถเลือกเพลงที่คุณชอบได้นะคะ แชร์เพลงที่เราชอบก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะก็ เราเปลี่ยน background ได้อีก อันนี้นะคะก็ไปเกาะกรีนจอเขียวนะคะ ก็คืออันนี้นะคะก็คือคุณใส่ภาพเนี่ยที่อยู่ในโทรศัพท์คุณได้หรือในฉากเนี่ยเห็นไหมคะ เอาหน้าคุณเนี่ยไปอยู่เหมือนอยู่ที่ไหนก็ได้เนี่ยนี่ไม่ได้แต่งหน้าเมื่อวานนะ <laughs> ทำให้แบบขำตัวเองเนี่ยแล้วคุณก็อาจเป็นวิดีโอก็ได้หรือถ่ายรูปก็ได้นะคะ แล้วถ้าโพสเนี่ยก็กดปุ่มสีฟ้าข้างล่างนะคะ เนี่ยนะคะ ก็คือ อันนี้นะคะก็คือคุณเปลี่ยน background ข้างหลังได้ แล้วก็เล่นกับโปรแกรมข้างล่างได้เวลากดเอฟเฟกต์นะคะ ไอเนี่ยที่เป็นรูป ปุ่มที่สี่ขวาบนเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะคะ คืออันเนี้ยสมมติว่าถ้าแชร์ก็แชร์เลย แต่ถ้าคุณยกเลิกคุณก็กดอย่างอื่นนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือGIF เนี่ย คุณเลือก GIF ที่คุณอยากได้นะคะ สมมติเอาง่ายๆเล่นๆขำๆว่า miss you เนี่ยนะคะ miss you นะคะ ก็สมมุติว่าใส่เป็นอารมณ์ของคุณจะแชร์อารมณ์อะไรก็ได้นะคะ ถ้ากด GIF คำว่า Nu Skin ก็จะเป็น Nu Skin เยอะเลย สมมุติว่า miss you baby นะคะ เอาแบบขำๆตลก แล้วก็แบบเสร็จแล้วนะคะ คุณก็เลือกเอา GIF เป็นแบบว่าร้องไห้สมมุตินะคะ GIF แบบร้องไห้นะคะ เนี่ยเห็นปะแบบเอาสมมติใส่ลงไปแล้วร้องไห้นะเห็นปะให้คนแบบได้อารมณ์นิดนึงสมมตินี่ขำๆนะคะ สมมติถ้าไม่เอาก็กดเชื่อมไว้แล้วก็มาทิ้งได้นะคะ มันก็จะเป็นตรงเนี้ย เสร็จแล้วถ้านั่นปุ๊บคุณก็แชร์นะคะ แล้วก็เนี่ยแล้วก็บูมเมอแรงนะคะบูมเมอแรงใครรู้ว่าเด็กๆชอบเล่นน่ะติ๊ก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 อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ เปลี่ยนเลือกเอาให้ได้ให้มันเข้ากับนั่นนะคะ แล้วก็อันเนี้ยทุกอย่างเนี่ยเวลาคุณทำแล้วคุณสามารถ save ไปใช้ต่อขำเนอะ <laughs> เนี่ยนะคะเลือกเอาว่าไปเล่นอะไรได้ด้วยนะคะ ใครชอบตลกเยอะก็เล่นเอาเยอะๆได้นะคะ อันเนี้ย แล้วก็อันนี้อุ๊บมีรูปแฟนด้วย <laughs> เมื่อวานทำเสร็จทีเนี้ย อันนี้นะคะ เนี่ยนะคะบูมเมอแรงนะคะ สมมติไม่เอาก็ทิ้งเอานะคะ แล้วก็ เนี่ยนะคะ เมื่อกี้ใช้เอฟเฟกต์ในบูมเมอแรงถ้าคุณจะแชร์ก็กดสีฟ้า ถ้าคุณจะ save ก็กดเนี่ยค่ะ มันจะมีปุ่ม save นะคะ ทางซ้าย ทางซ้าย นะคะ เก็บไว้โพสต์ต่อที่อื่นก็ได้เห็นไหมคะ คุณเล่นไปเรื่อยๆ คุณต้องเรียนรู้แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอันเนี้ย มันสนุกนะ แล้วก็คุณก็ใช้ประโยชน์ใคร คือคุณเองก็สนุกเอง มันเล่นโซเชียลมีเดียไม่เบื่อนะคะ นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะคะ สมมุตินั่นต่อนะคะ แล้วก็อันเนี้ยทำต่อ ถ้าโพลก็กดสีฟ้านะคะ แล้วก็อันเนี้ยสมมุติว่ากดทำโพลสอบถามอะไรบางอย่าง คุณสอบถามบอกว่าอันเนี้ยอยากทำงานออนไลน์หรือเปล่าทำwork from home สร้างรายได้ออนไลน์เปล่า มันจะมีคำว่าให้สอง option เลือกนะคะ yes พี่ไม่เขียนว่า yes กับ no นะ ไม่ให้คนตอบ no ก็ตอบ yes หรือว่า maybe <laughs> คือไม่ให้ตอบ no <laughs> คือเราคุมได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยน background เปลี่ยนนั่นได้ เนี่ยค่ะ แล้วสมมติถ้าเราจะโหลดรูปคุณน่ะถ้าจะโหลดรูปอ่ะ สมมติเราโหลดรูปของเรานะคะ แล้วก็เราใส่ GIF มาที่มันเกี่ยวอ่ะ อันเนี้ยสมมตินะคะ ใส่เข้าไปนะคะ คุณเลือกได้แล้วก็จะใส่แท็กใครทำตั้งคำถามก็ได้ อันนี้เป็น ถามคำถามนะคะ อันนี้เป็นโพลก็ได้ ถามว่าจะเอา รถอันนี้ จะเอาสีแดงไหม อันนี้อ่ะ yes หรือว่าเป็นเปลี่ยนเป็น blue oops เป็น blue นะคะ เอาง่ายๆว่าพี่จะไม่ตั้งคำถามที่เขาจะตอบ no เอาอย่างนี้นึกออกไหม แล้วเวลาเขาตอบคำถามมาเราก็คุยต่อกับเขาสร้างเรื่องคุยได้อีก เมื่อกี้เป็นโพลนะคะ อันนี้เป็นคำถาม นะคะ คุณลองไปเล่นดูลูกเล่นเยอะมากเลย แล้วเวลาเขาตอบคุณน่ะ คุณเข้าไปคุยต่อเขาได้ง่ายมาก ถามว่าชอบไหม do you like it นะคะ ใครส่วนใหญ่ก็จะตอบชอบนะคะ อันนี้ก็เล่นได้ก็คือเป็น drawing เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันเนี้ยพี่จะบอกถ้าแชร์ก็กดสีฟ้าแค่นั้นเอง แล้วก็เรามารู้จักปุ่มเพิ่มขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะ เลือกเอฟเฟกเลือกต่อได้นะคะ มันมีเอฟเฟกตั้งเยอะตั้งแยะเห็นไหมคะ นะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เนี่ย แล้วก็เราจะมีแบบว่าแท็กเพื่อนเราได้อีกนะคะแท็กเพื่อนเรานะคะ แล้วก็มีแบบว่าแอนิเมชันเห็นไหมคะทำให้รูปดึงก็ได้ทำให้เลื่อนเข้าก็ได้ พี่ชอบอันนี้ดีดูมันใหญ่ดี เด้งดึงเด้งดึงทำให้เหมือนเขาดึงเขามาหาหน้าเขานึกออกไหม นะคะ อันเนี้ยสมมติถ้าเพิ่มรูปเข้าไปก็กดรูปเข้าไป แล้วก็เราก็ใส่เสียงใส่เพลงเข้าไปก็ได้นะนึกออกไหมแล้วเพลงเนี่ย ตัวเลือกตัวหนังสืออะไรก็ได้แล้วเราก็เลือกหรือจะไม่มีตัวหนังสือก็ได้ แล้วเลือกช่วงเพลงก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็คือจริงๆแล้วมันสนุกมีลูกเล่นเยอะ แล้วคือคนอ่ะชอบเข้าไปดูใน story นะคะ ถ้าอยากจะแชร์ก็แชร์ to story เนี่ยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น story นะคะ อาจจะเร็วไปนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวพี่จะส่งไปให้ในกลุ่มนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ จะได้ช่วยให้ทุกคนน่ะทำ story เป็นมากขึ้นนะคะ สนุกไหมสนุกเนอะจริงๆแล้วลูกเล่นเยอะมากนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยนะคะ ในอันถัดไปนะคะเราจะมาคุยกันเรื่องไลฟ์วิดีโอนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะไลฟ์วิดีโอเนี่ยใครไลฟ์อยู่บ้าง ใครไลฟ์ประจำทุกอาทิตย์บ้าง ไหนขอดูนะ ขอบคุณค่ะแต่ขอบคุณค่ะพี่ดาขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะน้องดีมขอบคุณนะคะ ทุกคนใครชอบไลฟ์วิดีโอบ้างคะใครทำทุกอาทิตย์ พี่จะบอกให้ว่าวันนี้แนะนำให้ทำทุกอาทิตย์ นะคะ มันจะช่วยทุกคนในการทำแบบว่า เดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำไมนะคะ วันนี้นะคะในการที่ทำวิดีโอนะคะ แล้วก็ไลฟ์ตลอดเลยเนี่ยนะคะ มันเป็นการสร้างแบรนด์นะคะ สร้างแบรนด์นะคะ คือวันนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะคะ คือคนจะรู้จักเรามากขึ้น มีเป็นตัวตนนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่โอบ sorry หนู สร้างแบรนด์นะคะ แล้วก็จะมีความเป็นตัวตนนะคะ เราสามารถสื่อให้เราว่า คือเราจะเชื่อมคนแล้วเราจะใกล้ชิดกับคนมากขึ้นนะคะ เพราะว่าสร้างแบรนด์นี่มันจริง ๆ แล้วว่าทำให้เขารู้จักกับเรามากขึ้น เวลาเขารู้จักเราอ่ะเราก็จะเจอคนที่ชอบคนในแบบเราอ่ะมาคุยกับเรานึกออกไหมคะ แล้วก็เชื่อมกับผู้ฟังนะคะในการไลฟ์นะคะ แล้วที่สำคัญบอกว่า attract lead while you sleep นะคะ
หมอนเป็นขนาดนี้เลยตู่
คืออย่างนี้ค่ะ
หมอนเป็นคราบเลยอะ
วิดีโอถ้าเราทิ้งไว้นะคะมันจะ
เรื่องหัวที่ถ่ายได้
โทษทีนะคะแสงเอ้ยโทษทีนะคะ เฮ้ยทำไมเสียงใคร โทษทีนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะคะ คือทำวิดีโอไว้เราไม่รู้หรอก เราอาจจะมีเพื่อนเราที่อยู่ต่างประเทศนะคะ อาจจะมาเห็นวิดีโอคลิปของเราที่เราไลฟ์ไว้มาดู replay นะคะแล้วอาจจะสามารถเชื่อมต่อก็ได้ หรือว่าเราอาจจะมีแบบว่าแนะนำแบบว่าให้ประโยชน์เรื่องสินค้านะคะ แล้วก็มาทำต่อ แล้วก็มาซื้อของแล้ว connect กับเราต่อก็ได้นะคะ ถามว่ากลัวไหมในการทำไลฟ์วิดีโอ กลัวพี่ยังไม่ชอบเลย <laughs> ไม่ใช่คือพี่ก็ยังประมาทรู้เลยว่าสมัยเด็กๆทำไมทำถ่ายโฆษณาแล้วไม่ชอบอย่างหนึ่งคือไม่ชอบพูดหน้ากล้อง <laughs> กลัวไหมกังวลไหมประหม่าไหมมีทุกอย่างแล้วคนหลายคนชอบคิดแบบนี้ว่าข้อมูลเราดีไหมอ่ะแน่นไหมอ่ะบางคนบอกหุยเกลียดมากเลยไม่ชอบหน้าตัวเองเวลาออกวิดีโอนะคะหรือคิดว่าไม่มีใครอยากฟังเราหรอกอ่ะแล้วเราก็ดูเก่งๆด้วยเราขึ้นกล้องเราไม่น่าทำเลยอ่ะทางแก้ ลองไลฟ์กับตัวเองมันเลือกได้ให้ตัวเองเห็นคนเดียวนะคะไม่ต้องไลฟ์กับสื่อไม่ต้องเลือกให้ตัวเราเห็นคนเดียวเรากำหนดได้ตอนไลฟ์เราลองไลฟ์กับตัวเองก่อน หรือว่าทำทั้งที่กลัวนะคะเรามาพี่จะบอกให้ว่าอยากให้ทุกคนเริ่มไลฟ์จริงจังนะคะแล้วก็มันเป็นการสร้าง branding บ้างเดี๋ยวจะบอกเทคนิคคนนี้นะคะที่พี่เรียนด้วยจริงๆแล้วคนสอนไลฟ์มันมีเยอะมาก แต่กูรูคนนี้พี่จะบอกให้เลยว่า ไลฟ์ทีไรสนุกทุกทีตื่นเต้นทุกที ขอดื่ม Ecosphere ก่อนนะคะเผอิญคอแห้ง ใช่ค่ะทำทั้งที่กลัวนะคะวันนี้นะคะในการไลฟ์นะคะชัดเจนในขอบเขตเนื้อหานะคะ Content Compass นะคะซึ่งอันนี้นะคะบอกเลยว่า วันนี้นะคะคุณจะต้องรู้ทิศทางของเนื้อหาของคุณนะคะแล้วก็แชร์ในเรื่องที่คุณถนัดนะคะให้ความรู้นะคะเราไม่เน้นขายนะคะแล้วก็เขียนหัวข้อให้น่าสนใจนะคะตอนที่แคปชั่นตอนก่อนไลฟ์ค่ะเช่น5เคล็ดลับเผยความลับอะไรเงี้ยคนชอบอยากรู้เรื่องชาวบ้านเนอะเรายังอยากรู้เลยนึกออกไหมคะซึ่งอันนี้นะคะวันนี้นะคะก็คือ เขียนหัวข้อให้น่าสนใจเนี่ยแล้วก็เทคนิคการไลฟ์เนี่ยนะคะการเตรียมตัวนะคะเขียนเป็นหัวข้อเป็น bullet point ไว้นะคะ แล้วก็เริ่มทันทีไม่ต้องรอนะคะวันนี้นะคะไม่ต้องมารอผู้คนรอดูรอคนเข้ามานะคะหรือรอเต็มที่ 2-3 นาทีพอนะคะเพราะคนที่เขาเข้ามาตรงเวลาเขาก็ไม่อยากรออ่ะแล้วเวลาคนมาช้าเขาดูย้อนหลังได้นะคะใส่พลัง2เท่านะคะมีพลังเท่าไหร่ปล่อยไปหมดนะคะแล้วคนตื่นเต้นไง energy มันไปถึงนึกออกป่ะแล้วก็เตรียม call to action นะคะต้องการให้คนชมเนี่ยทำอะไรต่อนะคะต้องแบบ call to action แบบจริงใจนะคุณไม่ใช่แบบว่าหูขายชิโป่งเลยนะคะอุ้ยพูดหยาบ <laughs> ขอโทษค่ะแล้วก็ ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับสินค้านะคะอยากให้รู้เกี่ยวกับสินค้าเพิ่มนะคะส่ง DM ส่วนตัวนะคะแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเรื่องที่แชร์มีประโยชน์นะคะก็ขอให้แชร์ต่อนะคะถ้ารู้สึกว่าใครได้รับรู้อยากมีใครที่เป็นเพื่อนคุณควรได้รับข้อมูลนี้คุณก็ขอให้เขาแท็กคุณนะคะแล้วถ้าเห็นด้วยเนี่ยเห็นด้วยกับข้อมูลที่แชร์นะคะก็ขอให้แชร์ต่อนะคะแล้วก็อย่าลืมขอบคุณคนที่เข้ามาฟังนะคะแม้จะมี1คนนะคะทำซ้ำๆซ้ำๆนะคะวันนี้นะคะทำแบบตั้งใจทำแบบเต็มที่นะคะ นะคะ เมื่อกี้นะคะ แล้วก็อันที่ 4 นะคะ การสร้างความชอบนะคะ วันนี้นะคะในการไลฟ์นะคะ ก็คือทิปในการไลฟ์เนี่ยนะคะ มองกล้องนะคะ ไม่ใช่มองตัวเองนะคะ ต้องมองว่ากล้องอยู่ตรงไหนนะคะ ไม่ได้มองตัวเองในหน้าจอนะคะ พูดกับคนคนเดียวนะคะ ไม่ใช่ตาอย่าหลุกหลิกนะคะ แล้วก็ปรับปรุง branding ของตัวเองให้น่าเชื่อถือนะคะ โปรไฟล์ให้ดูดีนะคะ แล้วก็คุยกับมนุษย์นะคะ ไม่ใช่จะขายอย่างเดียวนึกออกไหมคะ คุยกับเพื่อนสร้างความสัมพันธ์นะคะ แล้วพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ ใช้โซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่อง จะบอกให้ว่าการสร้าง branding การที่คุณจะทำโซเชียลมีเดียให้ได้ดีเนี่ย คุณจะต้องโพสต์ต่อเนื่องตลอดนะคะ วันนี้นะคะ และตอนแรก ๆนะคะ อาจประมาทแต่ขอให้คุณน่ะ คือคุณน่ะ คือแบบคุณ badass น่ะ คือแบบเฮ้ยฉันเจ๋งอ่ะ ฉันต้องทำให้ได้ ฉันต้องทำให้ดีอ่ะนะคะ ให้คิดว่าตัวเองอ่ะหูสุดยอดเลยนะคะ แล้วก็แต่แนะนำว่าอย่าเอาอีโก้ออกมาพูดนะคะ เวลาไลฟ์นะคะ ไม่มีใครชอบนะคะ ในเรื่องทุกอย่างนะคะ อย่าเอาอีโก้ออกมานะคะ แล้วก็ ข้อ 5 การขยายจำนวนผู้ฟังนะคะ โปรโมทล่วงหน้านะคะ แล้วก็ตรงเวลานะคะ อย่างนี้จำเป็นมากเลยว่านัดเขากี่โมงก็ต้องเข้ามานะคะ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เวลาเดิมได้ยิ่งดีนะคะ เชิญผู้ฟังให้แชร์ต่อตอนเริ่มนะคะ ตอนเริ่มเขาแชร์รอบนึงแล้วก็ตอนจบด้วยนะคะ ให้เขาแชร์ต่อให้อีกนะคะ ตั้งคำถามที่น่าสนใจและจริงใจให้ผู้ชมตอบนะคะ แล้วก็ให้รางวัลคนที่เป็นแฟนคลับคนที่แชร์หรือทักคนที่แชร์ให้คุณรู้ว่าคุณจำเขาได้นะคะทำต่อเนื่องอย่างเสมออย่างสม่ำเสมอ คุณไม่รู้หรอกว่าใครดูคุณอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ ให้เขาแชร์นะคะ แล้วก็นินจาทิปนะคะ อันนี้ทำให้คนแชร์คอมเมนต์เพิ่มนะคะ คุณใช้เวลา 15 นาทีต่อวันน่ะ คอมเมนต์โพสต์ของเพื่อนของคุณนะคะ คือส่งความรักส่งคลิกไลค์นะคะ ให้เพื่อนให้คนที่แบบตลอดนะคะ หรือว่าก่อนไลฟ์คุณก็สามารถคลิกได้นะคะ หรือว่าไปคอมเมนต์ในไลฟ์อันเก่านะให้เขารู้ว่าคุณกำลังจะไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณคิดว่าคุณอยากใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยให้ได้เกิดประโยชน์นะคะ คุณอย่า take อย่างเดียว คุณต้อง give ด้วยนะคะ คุณต้องแบบว่าไปคลิกไลค์ไปชมเขาไปให้ความรักส่งหัวใจไปนะคะ อย่างนั้นนะคะ